สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้อง ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ต่อไปนะครับ ครับผม วันนี้นำสมุนไพร มาฝากนะครับ เป็นสมุนไพรอร่อย ตามมาดูครับ สมุนไพรชนิดนี้ มีชื่อว่าผักแพวนะครับ เป็นผัก พื้นบ้านนะครับ ปลูกไว้เพื่อรับประทานนะครับ อยู่ในสวนครัวหลังบ้านหรือ ปลูกไว้เพื่อเป็นอาหาร รับประทาน ครับ อันนี้ชื่อว่าผักแพวนะครับ ผักแพว ผักแพวนี้ เป็นผักที่ประกอบอาหารแล้ว ก็ยังมีสรรพคุณ ทางด้านยานะครับ เป็นสมุนไพรอีก อย่างหนึ่งนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ สมุนไพรบำบัดโรคนะครับ เป็นผักพื้นบ้านนะครับ มีชื่อว่าผักแพวนะครับ สำหรับสรรพคุณของผักแพวนี้นะครับ ช่วยนะครับ ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระนะครับ ต้านอนุมูลอิสระ ขับพิษ ต่างๆนะครับ ขับพิษต่างๆ ออกจากอวัยวะในภายในร่างกายของเรานะครับ ภายในร่างกายของเรานะครับ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ขับพิษร้อน ขับพิษไข้นะครับ ขับพิษร้อน ขับไข้นะครับ ช่วย ดูแลทางด้าน หัวใจนะครับ ช่วยดูแลทางด้านหัวใจ ช่วยบำรุงหัวใจนะครับ บำรุงหัวใจ ครับ บำรุงประสาทนะครับ บำรุงสมองนะครับ บำรุงสมอง บำรุงประสาท ของเราให้ทำงาน ได้ดีนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับสรรพคุณของ ผักแพวนะครับ ช่วย ลดการอักเสบนะครับ ช่วยลดการอักเสบ ภายในร่างกายของเรานะครับ ช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายของเราครับ ช่วยต้านนะครับต้านมะเร็งนะครับ ช่วยต้านมะเร็ง นะครับช่วยต้านมะเร็ง มีสารบางชนิดที่จะ ช่วยให้ มะเร็งนั้น ไม่ก่อตัวนะครับ ใน ผักแพรวนี้นะครับ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วยังช่วยต้านมะเร็งอีกนะครับ สำหรับผักแพรวนะครับ ช่วยบำรุงหัวใจนะครับ ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยช่วยบำรุงสมองนะครับช่วยบำรุงสมอง ช่วยบำรุงสมอง ช่วย ช่วยอาหารช่วยย่อยอาหารนะครับ ช่วยย่อยอาหาร ช่วย ในการขับถ่ายนะครับช่วยในการขับถ่าย บำรุงสายตานะครับ ช่วยบำรุงสายตา บำรุงประสาท บำรุงสมองนะครับ ลด การอักเสบต่างๆของ อวัยวะภายในร่างกายของเรานะครับ ช่วยต้าน มะเร็งนะครับ ลด น้ำตาลในเลือดนะครับช่วยลดน้ำตาลในเลือด นะครับสำหรับสรรพคุณของ ผักแพรวนะครับ ก็หามาปลูกไว้นะครับ ก็หามาปลูกไว้เพื่อ อ่าเป็นอาหารแล้วนะครับ ก็ยังช่วย เป็น ยาเป็นสมุนไพรบำบัดโรคอีกนะครับ สำหรับผักแพรวนะครับ หามาปลูกไว้เพื่อ ไว้รับประทานนะครับ เพื่อไว้รับประทาน เป็นสมุนไพรบำบัดโรคนะครับ บำบัดโรค รักษาโรคนะครับ รับประทานกับ เป็นอาหารนะครับ เป็นอาหารแล้วก็ยังช่วย ช่วยในด้าน บำบัดโรคนะครับเป็นสมุนไพรอีกนะครับ ก็หามา ปลูกไว้นะครับหามาปลูกไว้นะครับ ที่ไหนก็ มีนะครับที่ไหนก็มีเพื่อเป็น อาหารสำหรับ ปรุงเป็นอาหาร นะครับแล้วก็ ยังเป็น สมุนไพรนะครับมีสรรพคุณทางด้านยานะครับ มีสรรพคุณทางด้านยารักษาโรคภัยไข้เจ็บนะครับ บำบัด โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็ ให้บอกต่อๆกันไปนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ ไม่ต้องไป หา อื่นไกลนะครับ อยู่ใกล้ตัวนะครับ ใน เรื่องของสมุนไพรนะครับ อยู่ใกล้ตัวนี่เองนะครับ อยู่ในครัวในสวนครัวนะครับ บ้าน ปลูกไว้เป็นอาหารแล้ว ก็ยังเป็น สมุนไพร มีสรรพคุณทางด้าน ยานะครับ มีสรรพคุณทางด้านยา เพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะครับ บำบัดโรคภัยไข้เจ็บ นะครับ สำหรับสรรพคุณของ ผักแพวนะครับ ผักแพว ต้านอนุมูลอิสระนะครับ ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต้านมะเร็งนะครับ ช่วยต้านมะเร็ง บำรุงหัวใจนะครับ บำรุงสมอง บำรุงประสาทนะครับ ลด ช่วยลดการอักเสบ ในอวัยวะภายในร่างกายของเรา นะครับ ให้ ปกติให้ดีนะครับ ปกติให้ดีนะครับ ก็ลองหามาปลูกไว้นะครับ บอกต่อๆกันไปเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดี ครับ